นี่เป็น ไร่จำรัสนะครับ ไร่จำรัสแปลง2อันนี้ร้านค้าเยอะหน่อย นี่คอสมอสจะถึงสิ้นเดือนธันวานะครับคอสมอสบานดอกใหญ่นะครับ อันนี้แปลงนี่ แปลงสีขาว แปลงนี้หลากสี คอสมอสพันเตี้ยนะครับ พันเตี้ยแต่ดอกใหญ่ พันเตี้ยแต่ดอกใหญ่ดอกเบิ่มเลย นี่ ดอกใหญ่มาก แปลงนี้สีแดง สีแดงสีชมพู แปลงนี้ก็สีขาว โอ้ลมแรง ลมยังแรงอยู่นี่ดอกใหญ่ดอกทานตะวันดอกใหญ่มากเลย เริ่มเลย ทานตะวันนี่จะอยู่ จนถึงวันที่22นี่นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ยังเที่ยวได้อยู่ ลมแรงลมแรง ลมแรงมาก เปิดประตูไปดู เปิดประตูปุ๊บ เอ้ย ก็จะเจอทุ่งทานตะวัน